สวัสดีครับเจอกับผม Kill It With Fire นะครับผม วันนี้จะมาลองเล่นเกมนี้ให้ดูนะครับ เกมอะไรไม่รู้ไปดูกัน ดื่มน้ำหน่อยณหมู่บ้านแสนสวย First Contact นะครับ อะไรวะ Saturday June 21 20xx เวลา 9:32 am เอ้ยบ้านแสนสวยครับผม มองไปก็เจอแต่ผู้คนมากมาย ไหน รถสวยมาก เอาไงต่อเราเฮ้ย pick up ดอกไม้อันนี้ โอ้ โอ้ผมขอโทษ เฮ้ย นั่นมันคือแมลงมุม เฮ้ย เฮ้ย มันไปไหน เย้ย มันเข้าไปข้างใน เราต้อง อะไรกันครับเนี่ย นี่มันเกมอะไรกัน Objective นะครับผม Kill Brush นะครับ Kill a Spider-Man ครับเขาบอกว่า Objective ก็คือ ฆ่าแมลงมุมยังไงล่ะ อ๋อ เปิด เปิด <laughs> เปิดได้ยังไงแบบนี้ หาของวางก่อนไหม วางของยังไงอะ ได้ยินเสียงจุ๊บยิบจุ๊บยิบเต็มไปหมดเลยไอ้แมงมุม อยู่ไหนกัน หมอน โยนใส่ เดี๋ยวขอหาเป็น มีกุญแจปะ สองอะไรวะ เอาไอ้นี่ทุบได้ปะ เปิด ไอ้แมงมุมบ้าแกอยู่ไหน เปิด ไม่ได้วะ มันคือเลข4เหรอ เหมือนจะเห็นวะ เอากูพังบ้านไปแล้ว โยนทิ้ง นี่ไงแมงมุมนี่ไงแมงมุมฆ่าทิ้งเลยละกันไอ้เจ้าแมงมุม ตัวร้ายเหรอ ทุบเลย Get the tracker อะไรวะ Take a sniper tracker from closet คืออะไรอะ Unlock กลางเปิดแป๊บ เย้นี่เหรอ นี่คือ tracker เหรอ อ๋อ เรา tracker ได้แล้ว คือ <laughs> เครื่องตรวจหาแมงมุมเหรอ เฮ้ย มันอยู่แถวเฮ้ย นี่ไง ทืบมันเลยเฮ้ยมันไม่ตาย ไม่ตายเหรอ ไม่ตายเหรอ ไม่ตาย ไม่ตายเหรอ อยู่ไหน มันหนี มันหนีเหรอ สงสารน้องอ่ะจริงๆก็สงสารแต่มันเป็นเกมนะน้องผมขอโทษ ตามหัดอยู่นี่อยู่นี่อยู่ไหน อยู่แถวนี้ unlock แป๊บ แมงมุมเป่า เฮ้ยกล่องของขวัญ อะไรอะ flashlight เหรอ main menu เหรอ between in the main อ๋อมันอยู่ใน main menu ครับมันบอกว่าอยู่ที่ main menu เฮ้ยเราสามารถอ๋อมองได้ อ๋อเออโยนนี้ไป นี่เสียงมันอยู่แถวนี้อ่ะ อยู่ไหน หืม เจ้าแมงมุม เฮ้ยอยู่นี่ อยู่นี่เหรอ ตายซะ เอาไปตีเปียโนเล่น ซะแล้วซะแล้วซะแล้ว อยู่นิ่งๆนี่คือบริษัทกำจัดแมงมุม เรียบร้อย Unlock the bedroom ไป <laughs> เกมอะไรวะเนี่ย อันนี้อะไรอะสเปรย์โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> วันนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวบัตรไฟไหม้เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้บ้านไฟไหม้หมดแล้ว โอ้แมงมุมไม่เจอ โอ้โห นี่คือเกลียดแมงมุมเข้าไส้แน่นอนครับ เห็นไหม อยู่นี้ปะวะ โยนนี้ไปก่อนเตรียมเผานะเตรียมเผานะถ้าอยู่ในนี้เตรียมเผานะ เปิดฝาชักโครกเรียบร้อยครับผม ตายซะไอ้แมงมุม ไปไหนละ ตาย เอื้อ ไหม้ไปเรียบร้อยครับผม <laughs> ยังมีอยู่นะตามหา ยังมีอีกนี่อะไรอ่ะ โอ้ย สามารถเก็บได้เหรอ กดอะไรอ่ะ Complete two more object to lock เหรออ๋อ Objective อีกอันนึงก็คืออะไรนะ Burn object อ๋อเขาบอกว่าให้เผาอะไรก็ได้ครับ กูเผาหมดบ้านเลยละกัน burn object เรียบร้อย <laughs> แล้วตอนนี้บ้านเราก็กลายเป็นนรกไปเรียบร้อยแล้วครับผม อะไรนะ เหลืออันสุดท้ายอ่ะคือ objective อะไร ได้ยินเสียงนะ ตามหาตัวก่อนอยู่นี่เว้ย หลังหมอน มีไหมไม่มีโยนทิ้งไป มีไหม ยืยเจอ ทุบมันเลยไปไหนแล้ว ไปไหนแล้ววะ เชี่ยไม่เคยเล่นเกมแมงมุมอะไรหลอนเท่านี้มาก่อนเลยวะ นี่ไง ทุบ ทุบ ทุบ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  ทุบไปดีน้องๆหนูๆ อ๋อเปิดแล้วครับ เปิดมาจะออกมาเป็น สิ่ง what the f <laughs> ปืนอะ เอาปืนมาทำอะไรก่อน ฮะ objective คืออะไรอ่านแป๊บ มันได้ปืนมาครับ ยังไงก็ อันนี้ unlock ยังไม่ได้วะ เดี๋ยวเราค้นตามตอกซอกซอยก่อน อาจจะมีของดีก็ได้ครับ ของดีต้องบอกต่อนะ อยู่ไหน ไม่มีอะไรโยนทิ้งไป น้องแมงมุมออกมา ไหน ไหนไหนยิง ยิง ยิง อุ้ย มันหลบว่ะ ออกไปไหน มาเร็วลูก หลบไปอยู่ไหนจ้ะลูก ลูกหลบเราไม่พ้นหรอก <laughs> กระสุนก็หมดแล้ว ออกมา หลังรูปหรือเปล่าไม่มี อีมันหายไปไหนวะ หลอยวะ เอาที่ถีบอันสุดท้ายยังไม่ขึ้นอ่ะ นี่ไงนี่ไงนี่ไงเล็งดีๆ เล็งดีๆคอหักไว้ดิ กระสุนปืน เฮ้ยอะไรขยับ อะไรขยับอ๋อลูกบอลขยับ มีปะ นี่ไงแอบอยู่หลังทีวีเหรอทีวีเหรอทีวีเหรอ มันแอบอยู่หลังทีวีเฉยว่ะ มีปะ <laughs> โอ้โห แมงมุมร้าย unlock อีกหนึ่ง objective เหรอ ต้อง unlock อะไรวะ ยิงหน้าต่างกระจกแตก หลอดไฟ ปิดฝาชักโครกอยู่ในนี้เปล่าไม่มี สบู่ โยน ใส่กระจกกระจกไม่แตก มันบอกให้ complete อีกหนึ่ง objective อะแต่ว่า objective ผมมันไม่ขึ้นแล้วอะอันสุดท้ายอะ เฮ้ยขนลุกใครดูแล้วขนลุกเหมือนผมไหม เผาให้หมดหนึ่ง ตายให้หมด ขอเผา ห้องน้ำก่อนเลยละกัน เท่านี้แมลงสาบเอ้ยไม่ใช่ แมงมุมก็อยู่ที่ห้องเราไม่ได้แล้วครับ โยนไป โยนไป ลื้อออกมาให้หมดฉันจะฆ่าล้างเผ่าพันธุ์แกเองโยน ออกมา กล่องด้วย ลูกบาส หนังสือ กล่องโง่โง่ กล่องอีกอันหนึ่ง เกิดอะไรขึ้นวะ อ้าว แตก โอ้ โดนแมงมุม นี่ไง กรอบรูปไม่มีกระถางต้นไม้โยนทิ้ง วันที่สุดท้ายโชว์ยังไม่โชว์อ่ะแต่ว่าปลดล็อกออกแล้วครับเดี๋ยวเราออกก่อนแล้วกันนะ ไป Ready to go นะตอนนี้คุณสามารถที่จะเล่นอีกรอบได้นะครับไปออกไปเลย ยิงหน้าต่าง ยิงให้หมดยิงให้หมด เย้ Mission Complete วู้ฮู้ <laughs> เกมอะไรครับเนี่ย